อ้อยเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดสุพรรณบุรี โดยที่อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยการเผาอ้อยเป็นกระบวนการเก็บเกี่ยวอ้อยของเกษตรกร กลับเป็นปัญหาสำคัญในระดับประเทศที่ต้องเร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วน เพื่อลดต้นทุนการจ้างแรงงานทำให้เกิดมลพิษของค่าฝุ่น PM 2.5 พุ่งสูงขึ้นเกินค่ามาตรฐานส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนดังนั้นกอรมน.จังหวัดสุพรรณบุรีจึงดำเนินงานประสานกับหน่วยงานหลายภาคส่วนขับเคลื่อนมาตรการของภาครัฐให้ภาคอุตสาหกรรมรับซื้ออ้อยตัดสดเพื่อแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 นอกจากนี้ยังรวมถึงการรณรงค์ให้งดการเผาเศษวัสดุเหลือทิ้งจากผลผลิตทางการเกษตรทุกชนิดตลอดช่วงฤดูเก็บเกี่ยว ที่นี่ศูนย์เรียนรู้วงทอง ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง บ้านรางกระทุ่ม หมู่ 5 ตำบลไผ่ขวาง อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งกอรมน.จังหวัดสุพรรณบุรี ได้บูรณาการกับหน่วยงานในหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบของการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ศาสตร์พระราชามาประยุกต์สู่การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ นอกจากนี้ยังขับเคลื่อนภูมิปัญญาดั้งเดิมเพื่อสร้างคนสร้างอาชีพเกิดเป็นรายได้เสริมที่มั่นคงเนื่องจากชุมชนบ้านรางกระทุ่มแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้ใจกลางเมืองสุพรรณบุรีที่มีโอกาสเสี่ยงต่อการเข้ามาของยาเสพติด ดังนั้นการสร้างงานสร้างอาชีพจึงเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับกลุ่มคนภายในชุมชนดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่า พร้อมกันนั้นยังเปิดโอกาสให้กับผู้คนได้เข้ามารับการถ่ายทอดองค์ความรู้ในลักษณะ Learning by Doing ทั้งด้านวิชาการและปฏิบัติเพื่อขยายผลไปสู่ชุมชนอื่นๆต่อไป
ที่นี่ เพื่อขยายไปให้ ในหมู่บ้าน และตำบลได้ดู ได้ศึกษาแล้วก็ได้ดูที่ว่าท่านทำแล้วอยู่ได้จริง
กอรมน.จังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมบูรณาการกับพลังงานจังหวัดสุพรรณบุรี ในการสืบสานต่อยอดพระราชปณิธาน พระบิดาแห่งการพัฒนาพลังงานไทย ด้วยการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เพื่อใช้ในการสูบน้ำประปาโรงเรียน ณ โรงเรียนบ้านเขากำแพง ตำบลดอนคา อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ทั้งนี้เนื่องจากโรงเรียนแห่งนี้ตั้งอยู่ห่างไกล ล้อมรอบด้วยภูเขาสูง จึงต้องใช้น้ำจากบนเขา จึงต้องใช้พลังงานไฟฟ้าในการสูบน้ำมาใช้ในการอุปโภคบริโภค ทำให้ค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนสูงกว่า 10,000 บาท
ด้วยที่ว่าโรงเรียนเราเนี่ยต้องปั๊มน้ำเพราะเราปั๊มน้ำจากบาดาลนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งคือน้ำปั๊มเนี่ยเราจะต้องปั๊มวันหนึ่งประมาณ3ครั้งเพราะนักเรียนเราเยอะแล้วก็เราปลูกผักด้วยเพื่อใช้ในโครงการอาหารกลางวันนะคะ ก็เลยทำให้เราต้องขอทางกรมน.แล้วก็ได้พลังงานจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะได้ให้ความอนุเคราะห์ที่ให้ พลังงานโซลาร์เซลล์มานะคะเพื่อว่าโรงเรียนเราจะได้ใช้ไฟฟ้าที่ราคาถูกลง เพราะปั๊มน้ำเราจะต้องใช้เป็น2ระบบคือปั๊มน้ำใส่แท้งแล้วก็ปั๊มจากแท้งขึ้นไปบนภูเขาเพื่อส่งลงมาใช้น้ำด้านล่างก็ดีใจมากๆที่ทางกรมน.แล้วก็ทางพลังงานจังหวัดเนี่ยท่านได้ให้การสนับสนุน
ผมว่าการทำงานร่วมกันเป็นสิ่งที่ มันทำให้เกิดประโยชน์นั่นหมายถึงว่ามันไม่ได้ประโยชน์ด้านใดด้านหนึ่งแต่พอทำแล้วมันก็ดูกลมกล่อมมันก็เป็นประโยชน์ในส่วนรวมได้ดีขึ้นครับถึงแม้จะไม่สมบูรณ์ 100% แต่มันก็ดูแล้วมันเป็นความสำเร็จที่ ดูแล้วมันน่าภูมิใจนะครับแล้วก็สุดท้ายประโยชน์มันก็เกิดกับชุมชนในเรื่องของเด็กๆคุณภาพชีวิตของเด็กมันทำให้เราเห็นมวลรวมของความสุขของคนได้ดีขึ้นได้เยอะมากขึ้นครับ
เราเนี่ยเข้ามาทำงานในพื้นที่ ทำงานให้กับประชาชน ฉะนั้นเราควรจะบูรณาการกับทุกภาคส่วนเพื่อที่จะขับเคลื่อนในจังหวัด ในทุกๆพื้นที่ได้ให้เกิดความยั่งยืนครับเราจะดูแลให้พวกท่านตลอด 24 ชั่วโมงแล้วก็ขอให้มองเราเป็น พี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานที่จะเข้ามาดูแลพวกเรา พี่ๆน้องในจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยครับ
และด้วยความสงบสุขร่มเย็นของประชาชนที่ทำให้จังหวัดสุพรรณบุรีน่าอยู่ ทั้งนี้เป็นผลสำเร็จจากการบูรณาการในทุกภาคส่วนที่ร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาอย่างไม่หยุดนิ่ง เพื่อประชาชนมีความมั่นคงอย่างยั่งยืนตลอดไป กอรมน.เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กอรมน www.isoc.go.th รับแจ้งเหตุความมั่นคง โทรสายด่วน 1374